สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้มาสรุป แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งผมก็ลงคลิปสั้น ให้แล้วนะครับ ก็ลงได้หลายวันแล้วเนาะก็จะเป็น ช็อตนะครับวีโอสั้นนะครับ กับแนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางที่ผมลงให้นะครับ ก็เป็นเพียงการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9ก็คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้น การนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกแนวทางนะครับ ที่ผมนำมาลงให้นะครับ ก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านเนาะก็เดี๋ยวรอสมาชิก FC เข้ามาก่อนนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ก็มาพูดคุยกันวันนี้ใครได้บ้างสำหรับ แนวทาง ลาวสามัคคีเพิ่งผ่านไปนะครับสามัคคีใครได้ ผมว่าได้อยู่แล้วเนาะสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับใช้ชุดวินก็วันนี้ก็วินแตก3ตัวนะครับ832สำหรับแนวทางลาวสามัคคี ครับสวัสดีครับ FC ครับก็รอเพื่อนสมาชิก FC เข้ามาก่อนเนาะนะครับก็พูดคุยทักทายกันก่อนนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมปล่อยลงให้เลยนะครับ ก็มาพูดก่อนนะครับ สามัคคีใครได้บ้างคอมเมนต์ บอกหน่อย <laughs> ใครโชคดีบ้างนะครับใครโชคดีบ้างสำหรับสามัคคีวันเพิ่งออกไป สวัสดี FC ทุกท่านครับ เนาะทักทายกันก่อนเนาะก่อนที่จะรับชมแนวทางนะครับก็รอเพื่อนสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับรัฐบาลไทยซึ่งผมก็ลงคลิปสั้นให้ไปแล้วนะครับเป็นวิดีโอช็อตก็เข้าไปดูหลายท่านอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เป็นชุดสรุปเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ กับสรุปแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ครับ ก่อนที่จะ ไปรับชมแนวทางนะครับก็พูดคุยกันก่อนนะครับสำหรับแนวทาง นะครับ ใครได้สามัคคีบ้างวันนี้ สามัคคี เงียบเลยเนาะ <laughs> เงียบเลย นะครับ รอเพื่อนสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสมาชิก FC นะครับเข้าที่มาติดตามรับชมเนาะการถ่ายทอดสดการไลฟ์สดทุกรอบเลยนะครับ ก็หลากหลายแนวทางที่ผมลงให้นะครับซึ่งมัน เขาเรียกว่าอะไรลงคลิปให้ไม่ทันเนาะการอัปโหลดตอนนี้สัญญาณเน็ตมันติดติดขัดขัดนะครับ บางทีไลฟ์สดยังติดอยู่เลยนะครับต้อง ดู นะครับช่วงที่เน็ตไม่ค่อย สะดุดนะครับผมถึงอัพหรือการ ไลฟ์ให้นะครับ ครับสวัสดีครับ FC เนาะกำลังเข้ามาเนาะนะครับรัฐบาลไทยนะครับชุดสรุป ครับแนวทางผมก็พูดไปต้นไลฟ์แล้วเนาะว่าก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขการคิดการคำนวณนะครับไม่มีใครทราบหรอกว่าผลมันออกอะไร นะครับแต่การที่นำมาลงแนวทางให้นะครับมันก็เป็นความหวังนะครับสำหรับสมาชิกที่ยังติดตามผมอยู่นะครับบางท่านก็ติดตามผมมาก็ 2-3 ปีแล้วเนาะนะครับสำหรับแนวทางซึ่งช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ครับก่อน สวัสดีครับ นะครับ ครับก็ขอแจ้งเตือนสมาชิก FC นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อาเหม่งเลขมารวยนะครับ ไม่มีเพจนะครับไม่มีเพจ แล้วก็ไม่ได้ลงแนวทางทาง Facebook นะครับไม่ได้ลงแนวทางทาง TikTok นะครับ รับชมแนวทางช่องทางเดียวก็คือช่อง YouTube อาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นแล้วก็มีช่องเดียวนะครับ ครับสวัสดีครับ FC เนาะเข้ามาก่อนเนาะนะครับมีใครได้ลาวสามัคคีบ้างสามัคคีออก832 48เนาะ48 48ล่างออก48นะครับบนออก832มีใครได้บ้าง ก็แสดงความดีใจกับสมาชิกทุกท่านด้วยเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีก็ติดตามหลายท่านอยู่ก็เป็นพันนะครับ แต่ว่าท่านนำไปใช้กันทุกคนนะครับก็มีโอกาสได้นะครับ ก็ไม่เสียเวลาเลยเนาะนะครับก็ถือว่าเข้ามาแล้วนะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ ผมก็ลงคลิปสั้นให้แล้วนะครับคลิปสั้นให้แล้วเป็นช็อตวิดีโอสั้นนะครับแต่วันนี้เป็นชุดสรุป รัฐบาลไทย วันที่ 16 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับ ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ ผมตัดชุดวินนะครับตัดชุดวิน 7 6 ไม่ต้อง 7 6 9 8 0 กับสำหรับชุดวินรัฐบาลไทยนะครับ เรามาดูเลขเด่น นะครับเลขเด่น เลขเด่นรัฐบาลไทยนะครับผมให้ที่ 0 กับ 8 รัฐบาลไทยนะครับ 0 กับ 8 ซึ่งคลิปวิดีโอสั้นนะครับที่ผมลงไปในช็อตนะครับผมจะเน้นในที่เลข 0 เนาะก็จับไปที่ 06 07 แล้วก็ 08 นะครับก็ยังไม่ได้เน้นตัวนะครับ 06 07 แล้วก็ 08 นะครับแต่เป็นช็อตวิดีโอสั้นนะครับที่ผมลงให้เน้นในที่เลข 0 วันนี้ก็จับให้อย่างละชุดนะครับเน้นให้อย่างละชุด ถ้าเป็น 0 ผมจับให้ที่ 60 นะครับเป็นเลข 0 จับไปที่ 60 นะครับ ส่วนเลข 8 ผมจับให้ที่ 86 นะครับ 86 วันนี้ ก็2ชุดแค่นี้นะครับ ที่เน้นๆให้60 กับ 86 เลขเด่นนะครับผมก็ รอบแรกผมเน้นให้ที่0เนาะนะครับมันก็มีโอกาสมาทั้ง2ตัวแต่ว่าผมจะเน้นถูกตัวหรือเปล่าถ้าว่ามันมานะครับ ผมว่ามีโอกาสมาทั้ง2ตัวเลย ระหว่าง0กับ8นะครับ จากนั้นก็ผมก็เลือกตัวเดิมก่อนเนาะนะครับคือเลข0นะครับใครชอบเลข8จับที่เลข8นะครับ ถ้าเป็น0นะครับถ้าท่านจะจับทั้งหมดนะครับจะเป็น07 06 09แล้วก็08 4ชุดนะครับเลข0ส่วนเลข8ก็จะเป็น80 89 86แล้วก็87ถ้าเป็นเลข8นะครับ เรามาดู3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่ ชุดเดียวเนาะเน้นๆเข้าก็คือหลุดคือหลุดนะครับ6 8 0นี่คือชุดที่ผมเน้นนะครับ6 8 0เน้นในชุดนี้นะครับ3ตัว ส่วนชุดรองนะครับลูกรองผม คิดว่าโอกาสเลขเบิ้ลมันจะมาไหม ก็เลยจับชุดเบิ้ลให้นะครับ ก็จะเป็น6 8 8แล้วก็8 6 6วินชุดนี้เน้นบนนะครับเน้นบน ผมเน้นบนให้นะครับ ส่วนนี้เป็นชุดรองนะครับ3ตัว ครับเรามาดูล่าง วันนี้ เด่นล่าง มันได้4กับ5 4กับ5นะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นให้ตัวเดียวนะครับก็คือเลข4เน้นในที่เลข4นะครับล่าง เน้นในล่างนะครับเลข4ล่างผมจับให้3ชุดนะครับ 64 74 84นี่คือล่างนะครับ2ตัว รัฐบาลไทยนะครับ64 74 84นะครับ ส่วนท่านใดไม่ชอบเลข4จับที่เลข5ก็จะเป็น65 75แล้วก็85นะครับ ตามมาตัวเดียวที่ผมชอบชุดนี้นะครับ74ล่าง ส่วนบน3ตัวเน้นในที่680นะครับ6ก็ระวังเลข9ด้วยนะครับ680หรือ980นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการหลักพันที่ถามผมมาเนาะ ถามผมมา อยากได้หลักพัน ก็แต่ก่อนผมก็ลงคลิปหลักพันให้เนาะหลักพันหลักร้อย นะครับ หลักพันหลักร้อยถ้าผมให้เอาไปคิดเอาเองเลยเนาะลองไปทำดูนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับหลักพันกับหลักร้อย กับหลักพันกับหลักร้อยเนาะ ก็ขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ หลักพันกับหลักร้อย นะครับนี่เป็นสูตรของผมนะครับหลักพันหลักร้อย ท่านจะนำไปใช้เผื่อเอาไว้ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ แล้วก็หา2ตัว3ตัวข้างหลังไปจับเอานะครับ หลักพันหลักร้อยสูตรนี้มันเพิ่งหลุดมา2มันหลุดมา2วันแล้ว2งวดแล้วนะครับ ตามหลักแล้วสูตรมันจะเดินมันจะหลุด2หลุด2มากที่สุดก็คือ3น้อยที่สุดก็คือ1นี่มันเข้า2แล้ว รอบที่3มันน่าจะเดินนะครับ หลักพันหลักร้อย ก็ลองเอาไปคิดเอานะครับ งวดที่แล้วมันออก669 669นะครับ687มันก็เป็นเพียง การคิดการคำนวณเนาะท่านก็อย่าคิดกันเยอะนะครับแต่ว่าใครสนใจก็นำไปใช้ดูหรือว่านำไปทำดูก็ได้นะครับ เผื่อมีโอกาสนะครับ ได้ลุ้นรางวัลที่1 นี่คือหลักพันนะครับวิธีหานะครับ หลักแสนหลักหมื่นหลักร้อยหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน6 6 9หารด้วย18มันจะออกมาทั้งหมด เยอะเหมือนกันตัวเลขนะครับฉะนั้นให้ท่านเล่นที่ตรงจุดนะครับ ข้างหน้าจุดแล้วก็หลังจุดนะครับถ้าท่านหาเองนะครับมันก็จะได้71นะครับถ้าหาได้มันจะได้71อย่างนี้นะครับตัวข้างหน้ามีเยอะแยะนะครับ ฉะนั้นนี่คือหลักพัน มันก็ได้ชุดนี้นะพัน วิธีหา ส่วนหลักร้อย หลักร้อยผมมี2สูตรแต่ว่าผมปล่อยแค่สูตรนี้ก่อนนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับ หลักร้อยนะครับ ก็เอา หลักหมื่น นะครับหลักหมื่นแล้วก็ หลักพันหลักร้อย ก็จะเป็น696หารด้วย18นะครับ มันจะมีเลขจุดเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช้นะครับมันจะมีเลขจุด มันมีอยู่2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่งถ้าท่านหักกดหานะครับ ไม่ใช้นะครับไม่ใช้ตัวนี้ใช้แค่แถวนี้นะครับแถวข้างหลัง แล้วก็เลขตัวข้างหลังมันจะมีเลข6ไม่มีเลข7ซึ่งผมหาได้มัน6 6 6 6 6 7แหละนะครับแต่ใช้แค่6กับ7นะครับฉะนั้นหลักพันหลักร้อยนะครับพันก็จะได้71นะครับพันจะได้71ส่วนหลักร้อย หลักร้อยมันได้6กับ7เนี่ย6กับ7แต่วันนี้ผมจับหลักร้อยผมจับให้ที่6เห็นไหมครับ นี่คือสูตรคิดนะครับก็ลองเอาไปคิดดูนะครับสำหรับหลักร้อยกับหลักพันนะครับแต่ถามว่าจับ4ตัวก็ มันเป็นความหวังเนาะนะครับใครจะหวังก็ ยังมีลุ้นนะครับอย่างน้อยก็ยังมีทางมีแนวทางที่จะไปซื้อดีกว่าเราไปสุ่มนะครับ ฉะนั้นถ้าจับ4ตัวนะครับมันก็จะได้นี่ผมจับในชุดวินให้นะครับเห็นไหมครับ7 6ซึ่ง7กับ6มันอยู่หลักพันในชุดวินนะครับหลักพันกับหลักร้อย แต่เลข9กับเลข6เนี่ยมันทิ้งกันไม่ได้ผมก็เลยเพิ่มเติมเข้ามาเพิ่มในสูตรอีกสูตรหนึ่งมันมีเลข9นะครับมันมี9กับ7มัน7มันก็มีอยู่แล้วก็มี9อยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นถ้าจะเอาไปเล่นลอตเตอรี่4ตัวท้ายนะครับ4ตัวคือจะไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อได้ลุ้นรางวัลที่1นะครับให้ท่านใช้ตัวนี้ก็ได้7 6 80เนี่ย4ตัวแค่นี้ครับ4ตัวแค่นี้ก็ลองเอาไปเล่นลอตเตอรี่หรือเอาไปวินเอาก็ได้ ถ้าท่านอยากจะวินเนี่ยเลขเด่นๆมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนหลักพันเห็นไหมครับเนี่ยหลักพัน7กับ1แต่ผมจับที่7แต่ถ้าว่าจับจริงๆนะครับมันก็จะได้76กับ16นะครับบางทีมันก็ไขว้มานะครับ บางทีมันก็ไขว้มานะครับนี่คือหลักพันวิธีคิดนะครับพันก็คือเอา เนี่ย6 6 9ก็คือหลักแสนหลักหมื่นหลักพันคูณหารด้วย18ได้ผลลัพธ์ออกมาใช้ตรงจุดนะครับหน้าจุดหลังจุด นะครับส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ ขยับมาตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น6 9 6หารด้วย18เหมือนกัน มันก็จะมีศูนย์มีหลายตัวเหมือนกัน ให้เรานับจากศูนย์จุดมันมีจุดอยู่นะครับเหมือนกับตัวนี้แหละ เราไม่ใช้นะครับตัวนี้ไม่ใช้ให้เรามาใช้ ตัวที่อยู่ข้างหลังไล่666แล้วก็ตัวสุดท้าย7ก็ลองเอาไปทำย้อนดูนะครับ ส่วนใหญ่แนวทางของผมไม่ทำย้อนนะครับ พอทำย้อนทำยังไงมันก็เข้านะครับเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรมันหยิบถูกสูตรนะครับ แต่ถ้าว่าไปข้างหน้ามืดแปดด้านนะครับมืดแปดด้านถ้าว่าไม่มีสูตรนะครับเพราะว่ามันไม่รู้จะหยิบสูตรไหนหยิบสูตรนู้นก็กลัวไม่เข้าอยู่สูตรนี้ก็กลัวไม่เข้า นะครับ มันก็ดูทางเลขนะครับสูตรไหนเดินดีก็ใช้สูตรนั้นเท่านั้นเองนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับใครที่รับแนวทางรัฐบาลไทยก็เก็บเอาไว้นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมก็ทำวิธีหลักพันให้ดูแล้วนะครับหลักพันหลักร้อยก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับสำหรับสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ครับก็ทักทาย FC สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านเนาะและท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยติดตามแนวทางของผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามานะครับก็มา ติดตามรับชมนะครับผิดถูกประการใดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางนะครับมันก็เป็นเพียงการคิดการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็ไม่มีใครทราบหรอกว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC ทุกๆท่านนะครับโชคดีในวันที่ 16 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน นะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ผมขอปิดไลฟ์แล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม